สวัสดีครับสวัสดีสบายดีวันนี้มันพ่พอครับสอพายองาเ้าอะไรยอง่เข้าทุกท่านดูกับผมแย่จะอ่ายทุกคนเทยเอทายบรรยากาศการประชุมของของบายองในกครทำงานตามายะทายบรรยากาศไปตทุกคนเครับพุกนทีนี้เขาตดนปลกไปังเอาารย่ามชมกันเลยทุกคนไป ถ้ากคนเป็นเหตุถนนใหม่เนะนนนเป็นเนี่ยนี่เปนขุดอืมเขาเจะเจอไปรูไปรูไปรูไปร,ไปร,ไปรูเลยวะคา,าร์ลีทำถนนใหม่เราต้องแทรกไปทางนี้ตรองรถคันที่เหยียบนี่มาเนี่ยเป็นทำถนนใหม่เนะโอือค่าขนาด ถักรีทุกพนจึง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 เออเราเยียแตกแล้วตัวเียกึบกึบกึบถักสนามไปหน่อยลูกพี่ ปุปีเป็นว ok ่าโบงล่ะเหนื <reco Christ> ่อยไหมเหนื <kaz uffy> ่อยไหมเหนื่อยไหมร้อนเนาะโอ้โหาตุจใจทอได้เลยเบาๆนะพี่ ประเทศถนนใหม่ครับข้าวโอ้โหนะครับเขาสร้างสร้างหลาดโอ้โหสองสามสับทั้งลุมแน่นหน้ากัอนอะนะครับ พัฒนาขนาดพัฒนาไม่หยุดเลยประเทศไทยพัฒนาอยุธเลยนะทุกคนไม่หยุดพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาไม่หยุดพัฒนาพัฒนาไปเรื่อย ติดไฟแดงนะทุกคนตีไฟแดงมาหลดออกจากจากโรงจากโรงงานเนาะคนคลองส่งออกทางประเทศเนาะจะหลดคนคลองออกจากโรงงานเนาะข้างหน้าเฮห็นปะหลรถตูดทึบชุดยอดเลยโคกาเบนบนตั้งบนบนให็นปะทุกคนเดี๋ยร์จีแฟนความไหวเปิดเดียร์จีนฟนนั่นแ่ละแมนเม่อนั่นแหะรถคนคลองออกจากโรงงานนั่นแหะเห็นปะ ืโรงงานรลยเนาะแถวเขตนี้เนาะอัฒนาขนาดชุดยอดเขียวแล้วต่อแล้วเขียวแล้วโรงงาน้ลยแถวเนี่ยรถค้นคอ,องออกจากโรงงานเลยเนาะส่่ออกไปคลายนนเนาะแมนมดแมนมด รถล,ลากลากลรถคูปะตาไปคล้ายนะตอนนี้ห,หอดหมู่บ้านลูกขาแล้วนะทุกคนตกเจ๋ทอยลังยาวเลยน,น,นี่หมู่บ้านนี่แหละ เลีเ้ยวซ้ายเลยเจ๊เลี้ยวซ้ายเลยไอ,อ้หมู่บ้านข้างหน้านี่แหละ <S <S อันนี้เป็นตลาดเนาะตลาดดีมาร์เก็ตเป็นเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านแล้ว่าเป็นเป็นขายขายฮอล์ครับมาส่งลูกค้าอยู่นี่ละ นายจะถ่ายไปคลักรีนเป็นแบบของเศร้าเนาะนี่ถึงบ้านลูกค้าแล้วเนอะบ้านสวยเนาะสวยมากทรงแบบสไตล์แบบชีซีวปลูกจนใหม่เละนะยางํำกดรดเจียให้ลูกค้า ลูกค้าผู้ใชยต้องมาส่งของโอ้ขากลีบเป็นหองเป็นหองเนาะเอาคลองลงกันกน,กน,นะทุกคนเนาะเอาคลองลงกับลูกค้านะ มาเลยเรียบร้อยอันนี้มุ่บ้านเพิ่งสร้างใหม่นะพี่เนาะส่งกล้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนเราจะกลับกันแล้วนี่มุงบ้านเขาเป็นเม้นของแถวเนาะ โอเคนะทุกคนนอกคลิปนี้ฮาจดีโจบเพียงเท่านี้แหละเด้อฝากทุกคนก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สมยัยยองนายลา์เนี่ยเด้อไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาเจอกันคลิปหนาเนาะไปแล้ว